เนาะแล้วตัวพี่เองคิดว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งไหมที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันชัดเจนอย่างเมื่อกี้ที่พี่พูดนะหนูคิดว่ามันเป็นมุมที่ดีนะที่แบบว่าเออ เป็นสถานทำอะไรก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้มากขึ้นเพราะมันอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง
ครับ
หนูชอบนะตัวหนูเองเนี่ยหนูชอบไปปทุมธานีเพราะว่ามันมีแม่น้ำเจ้าพระยามันมีร้านอาหารบางร้านที่อยู่ริมน้ำมันมีเอ่อ เรียกว่า บรรยากาศที่มันเป็นชนบทแต่ไม่ไกลกรุงเทพ
ก็ผมจะคุยกันหลายๆคนว่าของเราในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย ยังไม่เป็นเอกลักษณ์นะ
อืม
ว่าจะเอาด้านไหนมาเป็นเอกลักษณ์ก็ยังคุยกันอยู่
อืม อืม ลงถ่ายลาดหลุมแก้วไงพี่
ลาดหลุมแก้วของ
<laughs> ดาราวิดีโอ
อ๋อ
ลงใหญ่มากเลยนะ
แล้วก็ การท่องเที่ยวเชิงเกษตรอะไรนี่ก็ยังไม่
อ้อ
ยังยังไม่มีใครแต่ผู้ใหญ่เขาไปเห็นผมก็นะเขาบอกน่าจะทำกัน
อืม น่าสนุกนะการท่องเที่ยวเชิงเกษตรพวกต่างชาติน่าจะชอบ
อ่า ชอบ
โรงแรมก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมี
เพราะสมัยก่อนนี่เหนื่อยมากเลยถ่ายละครเลิกตีสี่หาที่พักไม่ได้ต้องขับเข้ามานู่นแถวรัตนาธิเบศร์
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ พัฒนาไปเยอะแถวจังหวัด
ก็ดีขึ้น
เจริญไปเยอะนะ
ดีขึ้นถนนน่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่าชัดเจนนะคะ
โรงแรมใหญ่มันไม่มีโรงแรมใหญ่เพราะมันไม่มีที่ท่องเที่ยวที่
ที่น่าสนใจ
ที่ที่ คนจะไปพัก
ส่วนใหญ่เป็นปลูกเป็นเป็นถนนทางผ่านมากกว่าถนนหนทางก็พัฒนาขึ้นตัวพี่เองเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอยากจะให้ฝากอะไรกับประชาชนหน่อยคนที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ
ครับ
เพราะว่าคนทั่วประเทศเนี่ยอีกหน่อยต้องมีการเลือกตั้งแน่ๆเมื่อไม่เมื่อในอนาคตข้างหน้าหมดวาระก็ตามหรืออะไรก็ตามแล้วก็จะมาเลือกเราเนี่ยอยากจะให้เชิญชวนเขาในการมาเลือกตั้ง
ก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชน เอ่อทั้งประเทศและจังหวัดปทุมเนี่ย ให้ ให้ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่
อืม
แล้วเอาเสียงส่วนใหญ่นั้นน่ะมาแก้ปัญหา
อืม
ไม่ใช่ไปใช้สิทธิ์กันน้อยๆแล้วก็ได้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
โดยที่ พวกประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยมันมันมันก็ไม่ไม่ดีอ่ะ
ใช่มันเป็นแค่คนบางกลุ่มที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ถ้าเรา
ก็ใช่ เหมือนเหมือนว่า เออเขาไปเกณฑ์กลุ่มเขาซะไอ้กลุ่มที่จะมาใช้อ่ะไม่ใช้ซะ
ถ้าเราอยากจะเป็นประชาธิปไตย อยู่เฉยๆอยู่กับบ้าน
เออไอ้พวกที่เกณฑ์ก็เข้าไปพัฒนากันหมด
เออเพราะนั้นเราเองเนี่ยอย่านอนอยู่เฉยๆ
ใช่
ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเออเห็นคนที่เราชอบแล้วแต่ถ้าเราไม่เลือกเขาก็ไม่มีโอกาสมาทำงาน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสคนที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะมาทำงานให้เสียสละเวลานิดหนึ่งออกมาเลือกตั้งเวลาที่จะเลือกตั้งทุกคนต้องมีสิทธิทางการเมือง
ใช่ เราเลือกถ้าเราผิดพลาดสมัยหน้าก็อย่าไปเลือกเขาแต่เราถือว่าเราได้ใช้สิทธิ์
อืม อ่า
แล้วเสียงส่วนใหญ่แล้วมาตัดสินกัน
อืม การใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าเกษตรกรอาจจะมองว่าเอ้ยมันเสียเวลา ทำมาหากิน
นี่ ผมว่าเกษตรกรใช้สิทธิ์มากกว่าในเมือง ในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
การลงคะแนนผมไปดูดู
อืม
ชาวบ้านนะนะสนใจมากกว่านะคุยเรื่องกันมาอย่าง
อืม
ตามหมู่บ้านผมดูเช้าเขาก็ชีวิตเขาเหมือนตัวใครตัวมัน
เพราะเขาปลูกต้นปลูก
ออกนอกบ้านกันหมด
อืมคนชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
อืม
ชาวไร่ชาวสวนชาวนาเนี่ยเขาทำนาเขามีเวลาแต่เขาก็มีโอกาสได้ไปทำนู่นทำนี่
ก็อย่างบ่อน้ำร้อนเนี่ย
บ่อน้ำร้อนตอนเช้าสภากาแฟ
เขาคุยเรื่องการเมืองเนี่ยมันเหมือนว่าเขาก็อยู่ในอะไรนะ ถ้าเป็นนั่นกันเหมือนนักวิชาการกลั่นกรองแล้วเฮ้ยกูจะเอาคนนี้เอาคนไหนวะอ่า
อ๋อก็คุยกัน
ในกลุ่มเขาเนี่ย
อ่ะมันจะมีวิธีคิดอยู่
อ่าแล้วมาเวลาไปลงเขากลุ่มเขาก็จะไป ไอ้
อ๋อมันเหมือนตื่นตัว
ที่ ใช่
อ่ะแต่ถ้าเกิดคนที่ไปทำงานข้างนอกเมืองเนี่ยออกจากปทุมธานีไปเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาคุยมาคิดเรื่องการเมือง
ก็
มองการเมืองเป็นเรื่องที่ห่างไกลตัวเพราะฉะนั้นพี่อักษรก็อยากจะฝากว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ให้เต็มที่เลือกคนที่ใช่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่อักษรน้อยสว่างนะคะแล้วก็ขอโอกาสให้กับผู้อาสาของเราคนนี้ที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนที่จังหวัดปทุมธานีเขตหนึ่งนะคะอย่างน้อยเรามีความจริงใจ
ฮะ ครับ ครับ
และเราก็คิดว่าเราตั้งใจทำอะไรจริง
ครับ
และเราก็รู้ปัญหาจริงแล้วเราก็เป็นเกษตรกรด้วยนะคะคิดว่าเราจะทำงานได้อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
สัญญา
สัญญา
ว่าถ้าเกิดได้รับเลือกตั้งไปแล้วก็จะทำให้ดี เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีจิตอาสาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่อักษรมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะก็วันนี้เราได้พูดคุยกับพี่อักษรก็ได้เห็นอย่างนึงนะคะว่าคนเราไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารักที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนเรารักที่จะ ช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเข้ามาทำงานการเมืองได้แต่ถึงแม้ว่าตัวเราเองไม่อยากจะลงมาทำงานการเมืองอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ในการเป็นประชาชนที่จะรักษาประชาธิปไตยให้กับประเทศอยากให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยต้องเริ่มต้นจากตัวเราต้องเข้าใจหน้าที่ของเราคือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผู้อาสาของเราคุณอักษรน้อยสว่างนะคะแล้วก็เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าจะพาผู้อาสาดีๆมาพูดคุยกันอีกค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ